สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแอนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องหล่าพาเลาะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแอนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องหล่าพาเลาะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแอนรีวิวนะคะ เพราะว่าแอนได้ item มาใหม่นะคะ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือ Power Box นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้ โอเค เราได้ unbox ออกมาเรียบร้อยนะคะ เจ้า Power Box ตัวนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Bluetti นะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายสีมากๆเลยนะ แต่ว่าเราได้สีฟ้ามานะคะ ก็สวยดีนะอ่าในกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะคะเขาก็จะมีตัวสายชาร์จสำหรับโซลาร์เซลล์มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีตัวชาร์จสำหรับในรถด้วยนะคะ ก็จะมี Type C หัว Type C นะคะ มาให้แล้วก็มีสายห้อยนะแล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปทดลองสนามจริงกันดีกว่า ไปลองใช้งานดู ไปเลย
กดติดตามเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า Power Box นะครับ หรือกล่องสำรองไฟนะครับ หรือ Power Bank ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าความสามารถของ Power Bank สุดน่ารักนะครับ เจ้า Bluetti เอ ซี ห้าสิบ เอส นี้ทำอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับสำหรับ Power Box ตัวนี้นะครับ ก็จะมีพอร์ตพื้นฐาน สาม โซนนะครับ โซนที่ หนึ่ง ก็คือโซนไฟ ดี ซี ครับ สิบสอง โวลต์ครับ ก็จะมี สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับ อยู่ สอง ช่องครับผม มี สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ อยู่ หนึ่ง ช่องครับ เป็นปลั๊กจะเสียบจุดบุหรี่ในรถนะครับ เอาไว้ใช้งานพัดลมหรือว่าอะไรที่ใช้ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ ใช้งานได้หลากหลายครับ สำหรับไฟกระแสตรงนะครับ ดี ซี ครับมาดู station ที่สองคือเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ สังเกตได้ว่าเป็น สาม แอมป์หมดเลยนะ มี Type C ด้วยนะครับ พัฒนามาแล้วนะครับ ตัว ยู เอส บี เนี่ยครับเป็น ห้าโวลต์ สาม แอมป์นะ ทุกช่องเลยนะครับ ก็เป็น Quick Charge ครับ สาม แอมป์ก็ถือว่าแรงนะครับ เป็น Quick Charge เลยนะครับ เป็น ยู เอส บี อยู่ สี่ ช่องครับผม มี Type C อยู่ หนึ่ง ช่องนะครับ ดี ซี out เหมือนกันครับ เป็นกระแสตรง อีก station หนึ่งครับ ก็คือ station ของกระแสสลับนะครับ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ มันจะเป็นกระแสสลับ ก็จะเป็นพวกตระกูลพัดลมทีวี ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกระแสสลับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็รองรับนะครับ ได้อยู่ที่เต็มนะครับ สามร้อย วัตต์นะครับ โวลต์ เอ ซี อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะมีการทดสอบให้ดูครับว่างานพร้อมๆกันไหวไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกิน สามร้อย วัตต์นะครับ เราสามารถดูได้ที่หลังเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อย่างทีวีก็จะอยู่หลังทีวีนะครับ พัดลมก็จะมีอาจจะอยู่ด้านล่างใต้พัดลมนะครับ หรือไม่ก็ด้านหลังของพัดลมนะครับ ลองหาดูนะครับ มันจะบอกเป็นตัว ดับเบิลยู อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นวัตต์นะครับ ว่ากินกำลังไฟกี่วัตต์ เราก็เอามารวมกันดูครับ ถ้าเราจะใช้งานโหลดพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะครับ วิธีการเปิดใช้งานนะครับผม ก็เพียงแต่กดตรงปุ่ม power ครับ หรือว่าปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม power กดแช่ไว้เลยนะครับ อ่า จะเห็นสัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงสถานะแบตนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่มีการใช้งาน ผมชาร์จมาแล้วนะครับ แบตเต็มนะครับ ไฟ Input เราไม่ได้ชาร์จนะครับ ช่องแรกเป็นแสดงสถานะของไฟเสียบชาร์จเข้านะครับ มีบอกนะครับว่าเข้ากี่วัตต์นะครับ ช่องที่สองนะครับ เป็น ดี ซี ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะครับ ก็แสดงสถานะเป็น off นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดแช่เหมือนกันครับ เหมือนปุ่ม power ไฟแสดงสถานะเปลี่ยนเป็น on แล้วนะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด เอ ซี นะครับ หรือว่าไฟกระแสสลับอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ที่ใช้ภายในบ้านนะครับ พัดลมทีวีครับใช้ได้ โน้ตบุ๊กใช้ได้ครับ โอเค เราลอง on สองโหมดพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ไฟแสดงสถานะเปลี่ยนเป็น on แล้วนะครับสำหรับ เอ ซี นะครับ ฟังก์ชันก็ง่ายๆครับ พอเราเปิดโหมดแล้วเราก็สามารถเสียบสายชาร์จได้เลยครับ ด้านหน้ามีไฟส่องสว่างด้วยนะครับนะครับ สีสวยงามครับ สี warm นะครับ ปรับได้สามระดับครับ มีสว่างครับผม แล้วก็เบานะครับ แล้วก็เป็นไฟกระพริบครับ อ่า ตรงที่มีไฟนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ด้านบนเป็น wireless charge สำหรับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ wireless charge ได้นะครับ ก็สามารถชาร์จได้เลยครับผม ส่วนตำแหน่งด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นรูพัดลมนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนสำหรับตอนชาร์จนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพัดลมอินเวอร์เตอร์นะครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับสามารถทำได้สามแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการเสียบไฟบ้านอย่างที่น้องแอนทำให้ดูเมื่อกี้นะครับเราสามารถเสียบทิ้งไว้ได้เลยนะครับเมื่อแบตเต็มแบตจะตัดอัตโนมัติครับการชาร์จแบตเตอรี่แบบที่สองเราสามารถเสียบชาร์จได้จากรถยนต์โดยตรงนะครับก็คือช่องที่เสียบจุดบุหรี่นะครับใช้ได้ตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ครับผมในการชาร์จจากไฟบ้านนะครับหรือชาร์จในรถยนต์นะครับจะใช้เวลาใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับส่วนการชาร์จแบบที่สามนะครับเราสามารถชาร์จผ่านแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับแผงอยู่ที่ สิบ แอมป์กระแสตั้งแต่ สิบสี่ โวลต์จนถึง สี่สิบ โวลต์นะครับวัตต์สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมมีอะแดปเตอร์ต่อสายมาให้ครับผม สำหรับขนาดความยาวของ Power Box นะครับความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตรครับผมส่วนความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรครับความกว้างอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรครับผม Bluetti เอ ซี ห้าสิบ เอส นะครับมีน้ำหนักเพียง หกจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับขนาดกำลังดีครับผู้หญิงก็ถือได้นะครับเวลายืนถือแนบลำตัวก็จะประมาณนี้ครับผม ผมขออนุญาตขยายความเรื่องความจุของ Power Box นิดนึงครับความจุมันต้องแบ่งออกเป็นสามโซนนะครับถ้าเราใช้ไฟที่ ห้า โวลต์นะครับมันจะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งแสน มิลลิแอมป์อาวนะครับแต่ถ้าเราใช้งานในโหมด สิบสอง โวลต์นะครับความจุของ Power Box จะอยู่ที่ สี่หมื่น มิลลิแอมป์อาวนะครับส่วนโหมดที่สามนะครับโหมดไฟกระแสสลับนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามาต่อพ่วงนะครับวิธีการคำนวณคร่าวๆนะครับก็จะใช้ ห้าร้อย วัตต์อาวนะครับคูณด้วย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับแล้วก็หารด้วยวัตต์ของอุปกรณ์นั้นๆครับ โอเคครับสำหรับช่องแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นความต้องการพื้นฐานนะครับเวลาเราไปแคมป์นะครับก็คือพัดลมนะครับ สำหรับของผมนะครับเป็นแบบที่เสียบจุดบุหรี่นะครับผมก็จะต่อเลยนะครับต่อที่พัดลมก่อนเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราเปิดเครื่อง Power Box ของเราแล้วนะครับผมก็จะเสียบที่เสียบจุดบุหรี่นะครับเสียบเข้าไปในช่อง สิบสอง โวลต์ครับ ดี ซี ครับ เปิดพัดลมกันเลยครับ อ่าพัดลมทำงานแล้วนะครับ ลม สิบสอง โวลต์ครับ
แม้ในวันที่ฝนตกไฟดับ เราก็ยังสามารถเปิดพัดลมได้ แต่ถ้าเรายังร้อนอยู่เราก็เปิดพัดลมอีกตัว
ตอนนี้เราก็มาจอดอยู่ที่ริมชายหาดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบการใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของเจ้า Power Box ของเรานะครับความสามารถพื้นฐานครับของเจ้า Power Box ตัวนี้นะครับใช้ได้ไม่เกิน สามร้อย วัตต์เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับว่าคร่าวๆใช้อะไรได้บ้างนะครับที่ผมจะทดสอบโดยการชาร์จโน้ตบุ๊กผมนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ โอเคครับ เราก็จะเริ่มใช้งานที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเป็น เอ ซี ครับ เอ ซี ก็คือไฟบ้านนะครับ เราเปิดสถานะ เอ ซี แล้วนะครับเราจะใช้เจ้าอะแดปเตอร์เสียบเข้าไปเลยครับ อ่าไฟเข้าแล้วนะครับไฟแสดงสถานะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ปลั๊กนี่ครับเปิดเลยครับ ไฟมาแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา run ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จ่ายไฟจาก power box หรือว่า power bank ขนาดใหญ่ของเรานะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า วัตต์ครับ มันจะแสดงสถานะเป็นไฟ เอ ซี บอกอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตามลายสายไฟครับ เนี่ยครับปลั๊กสามตานะครับ ที่ผมชาร์จใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ สอง อย่างพร้อมกันครับ ก็คือเจ้า เจ บี แอล Xtreme นะครับ เนี่ยครับ สถานะชาร์จแบตกำลังชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับผม แบตกำลังชาร์จอยู่นะครับ
ง่ายเราไปคั่วป่ามาแล้ว
เรามาดูภาพกว้างอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้พรีเซนเตอร์คือน้องแอนครับ <laughs> นั่งดู YouTube ก็ใช้ไฟจากเจ้า power box ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า power box ต่อปลั๊กสามตาออกไปนะครับ พ่วงออกไปก็จะมีอุปกรณ์ตัวแรกที่เราเสียบปลั๊กชาร์จอยู่นะครับ ก็คือลำโพงบลูทูธครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวที่สองเป็น ที วี แอล อี ดี ครับ กินไฟไม่มากครับ ต่อใช้งานได้ครับ อุปกรณ์ตัวที่สามที่ต่ออยู่นะครับ เป็นพัดลมบ้านนะครับ พัดลม สองร้อยยี่สิบ โวลต์ธรรมดานะครับอุปกรณ์ตัวที่สี่ก็จะเป็นสายชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ ชาร์จไปด้วยครับ อุปกรณ์ตัวที่ห้าก็เป็นไฟสาย ยู เอส บี นะครับ เป็นไฟปิงปองครับ แอล อี ดี ครับผม แล้วตอนนี้เราก็มีโหลดที่ชาร์จเพิ่มเติมนะครับ เป็นมือถือครับ ชาร์จอยู่สามเครื่อง มี iPhone เครื่องนึง แล้วก็ Oppo อีกสองเครื่องนะครับ ครับ เมื่อกี้เราก็มีการจำลองสถานที่ off ไฟทุกอย่างเลยนะครับ ใช้ไฟผ่านเจ้า Power Box ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเก้า วัตต์เป็น เอ ซี นะครับ มี ดี ซี อีก สิบสอง วัตต์นะครับ
พี่ยิ้มมีคำถามค่ะเผื่อมีใครสงสัยเหมือนแอนนะคะ ก็คืออยากถามว่า ดี ซี นี่คืออะไรคะ
ดี ซี ไฟฟ้ากระแสตรงครับ สำหรับพวกชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จมือถือ ชาร์จกล้อง พวกนี้จะเป็น ดี ซี ครับ
เหมือนที่เรากำลังชาร์จมือถืออยู่นี้เนาะ
อ่า ใช่ครับ ชาร์จผ่านสายชาร์จ ยู เอส บี สาย Type C ก็เป็น ดี ซี ครับ
โอเค แล้ว เอ ซี ล่ะคะ
เอ ซี ก็คือไฟกระแสสลับครับ สำหรับเอาไว้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอย่างพัดลม ทีวี
ก็ทีวีเนาะแล้วก็พัดลม แล้วก็โน้ตบุ๊กแบบที่ต้องเสียบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ขอบคุณสำหรับความรู้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เจ้า Power Box นะครับ Bluetti เอ ซี ห้าสิบ เอส นะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะมีพัดลมครับ สิบสอง วัตต์ อ้างอิงอยู่ที่ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ ทีวี หกสิบ วัตต์ อ้างอิงอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงนะครับผม แล็ปท็อปนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กครับ อ้างอิงการใช้งานใช้ได้อยู่ที่ แปดจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ตู้เย็นขนาดเล็กเย็น หกสิบ วัตต์นะครับ ใช้ได้อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงครับผม สมาร์ทโฟน หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถชาร์จใช้งานได้อยู่ที่ สี่สิบสอง ครั้งนะครับ โดรนนะครับ โดรนถ่ายภาพนะครับ สามารถชาร์จใช้งานได้อยู่ที่ สิบแปด ครั้งครับผม
สิ่งที่แอนชอบนะคะสำหรับ Power Box เครื่องนี้นะคะ ดีไซน์ที่น่ารักกระทัดรัดนะคะ ก็สามารถเอาไปวางเป็น prop ถ่ายรูปได้ด้วยนะ อย่างวันนี้นะคะแอนก็มาออกมาทำงานนอกสถานที่เนาะเป็น prop ได้ด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วยนะคะ นอกจากจะดีไซน์สวยงามแล้วนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นหูจับเอาไว้ให้หิ้วสะดวกกระทัดรัด แล้วก็ผิวสัมผัสนะคะเขาก็จะดีทีเดียวเลยนะคะ ที่มันน่ารักก็คืออาจจะเป็นสีแบบนี้นะ สีพาสเทลคือแอนชอบส่วนตัวชอบสีพาสเทลแบบนี้อยู่แล้วนะ อย่างหนึ่งนะคะที่แอนชอบก็คือมันมีเจ้าตัว wireless charge นะคะสำหรับชาร์จมือถือที่ใช้ตัว wireless ได้นะ ที่แอนชอบเพราะว่าแอนก็ใช้มือถือที่ใช้ wireless เหมือนกัน ก็คือเอามาวางตรงนี้ได้เลย
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ข้ามไปไม่ได้เลยสำหรับเจ้า Bluetti เอ ซี ห้าสิบ เอส เนี่ยนะครับก็คือเรื่องความปลอดภัยครับได้มาตรฐานนะครับ FCC นะครับใช้กันในยุโรปนะครับใช้กันเยอะเลยครับหลายประเทศที่ใช้งานนะครับแล้วก็มีหลายรีวิวใครสนใจอยากจะดูรีวิวเพิ่มที่เป็นของยุโรปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้ข้อความของวิดีโอสามารถดูได้เหมือนกันครับผมเพิ่มเติมสำหรับสายแคมปิ้งนะครับถ้าต้องการใช้งาน Power Box ให้นานขึ้นนะครับก็พยายามใช้แต่ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์กับ ห้า โวลต์นะครับจะใช้งานได้นานขึ้นครับสำหรับการถนอม Power Box เนี่ยนะครับเขาก็แนะนำว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับให้ใช้งานทุก สามถึงหก เดือนนะครับพยายามชาร์จให้แบตมันเต็มไว้เพื่อจะถนอมแบตเตอรี่นะครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจ Power Box Bluetti ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บลูติพาวเวอร์ ดอท คอม นะคะและพิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ของช่องน้องหล่าพาเลาะแอนก็จะมีโค้ดส่วนลดให้อีก สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวแอนจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างนะคะ ใต้ข้อความของคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถนำโค้ดไปใช้ได้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และขอขอบคุณ Bluetti Power นะคะ ที่สนับสนุนในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ในปี หกสี่ นะครับ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ เหมือนกับพายุในฤดูฝนนะครับ ผมและน้องแอนนะครับ ทีมงานน้องหล่าพาเลาะนะครับ ก็อยากจะขอนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้แล้วก็ฝ่าฟันผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่คอยติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนครับผม ทุกๆกำลังใจมีความหมายและเป็นสิ่งสำคัญครับผม ยังไงคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ไปกันจ้าไปกันจ้าบ๊ายบาย